สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม LINE Rangers อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาทดลองนะครับดัต max แบบ hyper นะครับ ในเมื่อหลายๆคนเขาไม่ได้รีวิว งั้นผมจัดก่อนเลยละกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นดัต hyper max นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเกียร์ฟรีแทบทุกชิ้นนะ มีแค่ชิ้นท้ายที่มันไม่ฟรีนะครับ แต่เป็น7ดาวที่กระหลัวโคตรๆเลยนะครับกระหลัวน้อยกว่าไอ้กระเป๋าเลียวนันนิดเดียวเองครับ แป๊บนึงนะ จริงผมก็อาจจะเอาไปอัพเป็นร่างฟ้าครับ แต่ว่านี่ ไม่รู้เหมือนกันมันทำเสร็จยังเราแป๊บนึงนะครับ ไปครับ รอ ID เนี่ยมีทั้งฮิมาวาริมีดัตแล้วก็มีเจมืดด้วยนะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยเรามาทดสอบดัตกันนะครับ ไปทดสอบไปดัน400กันดีกว่านะ ไปครับ400นะ400 400นะครับ400ทุกคน ลืมให้ดูเกียร์เลยโอ้เริ่มมาก็เท่ครับโอ้พี่ดัตกู นะครับสำหรับ skill แรกเนี่ยสำหรับ skill 2นะครับ ก็คือว่ามันจะเพิ่มเลือด 400% นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกกับอัตราการหลบหลีกพิการนะแต่ผมจำไม่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมส่งไว้ ด้วย สำหรับ damage นี่ก็แรงพอตัวนะโอ้แถมมี stun ด้วยนะ มันเป็นตัวที่ stun โหดมาก คือมัน stun ลึกแถมมันมีความแม่นนี่โคตรจะแม่นเลยแล้วมันแม่นมาก และยิ่งถ้าหากเรามีตัว buff อย่างเช่นเจมมืดเนี่ยคือสุดยอดนะครับ ความแม่นนี่มันคือคูณแบบเบิ่มๆเลยนะครับในผมลองเลยอลิซาเบธอะไรแล้วโอ้ และเอาง่ายๆครับถ้าสมมติว่าดัตมันมีตัวมาช่วยบวกเลือดสักตัวเป็นแทงหลักเนี่ย คือมันแทบจะยืนได้ทั้งเกมเลยนะทุกคน นี่แหละครับ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เจมืดยังไม่ทำงานเลย เจมืดเอ้า buff ไม่ถึงอะทุกคนจบเลย นะครับไปมากูจะรีวิวเจมืดปะเนี่ยไม่ใช่แล้วโอ้โห ไปโอ้ ไปครับใส่ตัวแทงตี้เลยละกัน ไปครับเดี๋ยวเราไปทดลองใน PVP กันเลยนะครับผมสำหรับ PVP เนี่ยเราอยู่เพียงแค่ทอง2นะผมได้ทำการเอาความโง่มาใส่สมองตัวเองครับเอา ID 700มาแลกกับ ID นี้ครับผมซึ่งผมเป็นคนจ่ายค่ากลางด้วยนะครับด้วยความที่ผมโง่มากๆเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในวันที่ fail มากๆในชีวิตเลยนะครับทั้งเอา ID ที่ตัวเองรักที่สุดไปแลกกับ ID ที่แบบ มีแค่ดัตฮิมาวาริเจมมืดแค่นี้เลยครับ ใช่ครับมีแค่นี้จริงไม่มีP100ด้วยนะสำหรับ ID นั่นคือมีP100เยอะมากครับผม วันนี้เป็นหนึ่งในวันที่ผมรู้สึกโง่มากๆวันหนึ่งเลยนะครับถ้าหากว่าใครอยากส่ง ID มาให้ทางเรารีวิวก็ส่งมาได้นะครับผมนี่ครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับเนี่ยมันในทีนี้เนี่ยก็มีตัวบวกเลือดทั้งฮิมาวาริทั้งตัวของ เจ้าดาวินชีด้วยครับโอ้มันไม่ได้เอากันบินมาปะเนี่ยเดี๋ยวมา เจมมืดเราทำงานดีกว่า ดู ดูว่า ขนาดนั้นได้ไอ้พวกธาตุไฟมันโดนนะครับคิดเอาแล้วกันนะครับ แม้แต่ธาตุไฟมันยังตันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็คิดอยู่นะครับว่าจะใช้ skill นี้หรือเปล่า มากเลย ธาตุ หรือว่าจะเก็บไว้เล่นครั้งหน้า ทุกคนแป๊บนึงนะ นี่นะครับดู ทุกธาตุนะครับโดนหมดจะเป็นแสงจะเป็นไม้จะเป็นไฟโดนหมดครับไม่สนแทบจะไม่สนธาตุกันเลยทีเดียวเชียวแถมโอ้เกมนี้โดนจริงโดนจริงโดนเกมบิน อะไรตัวบินยังไม่มั่นใจเลยเอ้าไม่ไหวไม่ไหวทุกคนแป๊บนึง โอ้โหโอ้ไม่ไหวเบาได้เบา เบาได้เบา โอเคครับสำหรับตาแรกนะ ไม่ไหวครับไม่ไหว เครื่องกูจะระเบิดก่อนนะขออนุญาตยอมเลยละกันนะครับ ไปครับเรายังไม่ได้ดู skill ของดัตกันเลยนะ สำหรับ skill แรกของดัตนะครับก็คือ skill Full Counter นะครับโจมตีศัตรูด้วยความรุนแรงสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรูนะครับไอ้ skill นี่เป็นหนึ่งใน skill ที่โหดมากๆของเกมนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งมันลึกมากแถมมันมีความแม่นที่แทบจะเรียกได้ว่าไม่สนพลาดเลยทีเดียวเชียวนะครับอย่างเมื่อกี้ริวอ่ะริวของอีกฝั่งยังเห็นนะครับว่ายังเอ้ยไม่ใช่ริวดิมันชื่ออะไรวะมันชื่อเบลไอเบลไอตัวไฟอ่ะขนาดดัตมันเป็นไม้มันยังตีไฟอย่างแม่นเลยครับทุกคน ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู3วิคือทะลุอมตะนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักถึง3วิสร้างความเสียหาย 2,000% ตัวนี้มันไม่ได้แรงมากครับเพราะว่าเกียร์เราใส่มาอ่อนมากนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับเป็นสำหรับในร่างของร่างฟ้านะครับเพลิงนรกใช้ได้เมื่ออัปเกรดค่าสูงสุดเท่านั้นเพิ่มพลังโจมตี 300% เพิ่มพลังชีวิต 300% 10 วิเพิ่มอัตราการหลบหลีกทักษะ 40% 10 วิเพิ่มความต้านทักษะ 40% 10 วิครับโห เพิ่ม 40% นะครับแต่ว่าเพิ่ม 10 วินะครับแล้วก็มีบวกเลือดด้วยนะครับโดยตัวธรรมดาของมันเนี่ยก็มีเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ขนาดผมใส่เกียร์ฟรีเกือบทุกชิ้นนะครับนี่ผมชิ้นท้ายก็ไม่ได้บวกเลือดอะไรนะครับ เลือดธรรมดามันยังล่อไปเท่านี้เลยนะครับ65 ล้านนะครับผมและนี่คือสมมุติใช้ร่างธรรมดาเลยก็บวกไป 300% ก็ประมาณแบบ120 180 ล้านนะครับทุกคนโอ้โห และถ้าสมมติเป็น skill นี้นะครับมันก็จะเป็นบวกเลือด400 4,000 เอ้ย 400% 7 วินะครับแล้วก็หลบแล้วก็ต้านอย่างละ60นะครับซึ่งก็ลดระยะเวลาแต่เพิ่มคุณภาพนั่นเองนะครับ แล้วแถมร่างนี้มันจะมีฟื้นพลังหาก Ranger ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้มีโอกาสสูงที่จะกลับคืนมาด้วยพลังชีวิตที่ฟื้นฟูประมาณ 70% เมื่อใช้ความสามารถและไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกว่าง่ายๆคือตายแล้วฟื้นนั่นเองนะครับเป็นซอมบี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห พูดไปก็ว่าไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทดลองอะไรกันอีกดีล่ะครับทุกคน เราทดลองส่งตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะ ไป เอ้ย PVP เรายังเล่นได้อยู่ไหมเนี่ย เรายังเล่นได้อยู่ ผมว่าไม่ไหวว่ะเพราะว่าทางของ ID นี้มันมาอ่อนไปครับไปครับงั้นเราจะเล่นฉีกเลยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองรีวิวดัตแบบร่างฟ้าด้วยเลยละกันนะครับผมไม่สนแล้วทุกคนนะ เอ้ยอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เราเอาตัวอะไรยัดเข้าทีมเฮ้ย วัยรุ่นไม่รู้เราเอาอะไรยัดวะเนี่ย อ่ะสุริยางไปละกันนะครับ ที่มันกินได้ไม่เห็นยัดเลย อ่ะนี่ละกัน นะ เดี๋ยวมันแดง เพิ่มความกว้าง นะครับ ห้องผลิตแล้วถ้าเอาเก็บมาแล้วนี่หว่านะครับ ไปครับสลับดัตทุกคน เอ้าสลับไม่ได้เหรอเนี่ย เอาไม่พอครับผมอดรีวิวเลยทุกคน เป็นท้อนะ วันนี้นี่จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกชีวิตฟิลมากๆวันหนึ่งเลยนะครับคือแบบ ผมมันโง่อ่ะผมเอา ID ราคา700คันถึงแม้ว่ามันจะเป็นโปรด่านนะแต่มันก็แพงกว่า ID นี้แน่นอนครับแต่ผมนั้นเอามาแลกแถมผมเป็นคนจ่ายค่ากลางอ่ะทุกคน ผมเป็นท้อมากเลยวันนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยคุณดูผมอยู่คุณก็อย่าลืม donate มาได้นะครับ ถ้าหากว่า donate มาให้เนี่ยผมจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับไม่ต้องคนละแบบ20แบบ20 บาทหรอกครับคนละ10 บาทผมก็เป็นกำลังใจแล้วครับเพราะผมจะเห็นได้ถึงแบบหลายๆอย่างครับหนึ่งคือมีคนที่พร้อมจะสนับสนุนผมและชอบผมมากถึงขนาด donate ให้นะครับสองก็คือว่าผมอ่ะจะได้มีเงินเอาไปซื้อ ID หรือว่าอะไรต่างๆมารีวิวด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับหรือว่าถ้าคุณไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ในการช่วยเราเนี่ยเพียงให้คุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็แบบเป็นบุญตาแล้วทุกคนวันนี้เจอโกดอทด้วยดูดิ โกดอทก็เดิน กระเด็ดกระเด็ดโอ้โหเจมืดทีเดียวหายเกลี้ยงพี่น้อง โอ้โหเจมืดโคตรสุด เจมืดผมโคตรเอา ครับแป๊บนึงอยู่ยิงใคร เจมืดผมโคตรเอาอ่ะเมื่อกี้ทีเดียวหายเกลี้ยงทีเดียวคือแบบโคตร โคตรกันคนเอ้าโอ้โห ผมเริ่มนำกลับคืนมาได้อะครับ เราต้องรีบชนะก่อนที่เอ็ดเวิร์ดนรกมันจะขึ้นกลับมาทันนะไม่งั้นก็จบเดียวเฮ้ยเราได้โกดอทมาเล่นด้วยนะ โกดอทนี่สลับแล้วไม่รู้ว่าซื้อมาหรือว่า ทาวินกี้นะครับ เฮ้ยถ้าเอ็ดเวิร์ดมันเข้ามาถึงป้อมแล้วก่อนนี้เราแพ้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบาเพื่อน โอ้โหของ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ธนูมึงไม่ทำงานเลยเหรอ โอ้โหเกือบเมื่อกี้กูเกือบเมื่อกี้แม่งทุกคนเลย เกือบจะแพ้ไปแล้วนะ อะไอดีแลเพื่อน เอาแล้วมาตีเราแพ้ด้วยโอ้ท้อเลย เป็นท้อเลยทุกคน อะไรครับนี่ โอ้ โอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็อยากจะจบการรีวิวดัตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับดัตนี่ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ยังพูดว่าติด meta ไม่ได้เต็มปากนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวที่เก่าพอสมควรนะครับและก็โดน nerf มาพอสมควรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จัดว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตำนานคล้ายๆไทกะก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆแต่ว่ามีก็แนะนำว่าให้ปั้น max นะครับแต่ว่าอย่าเสือกโง่เอา ID ไทกะคิงชิโนบุริมูรุ max ไปแลกโดยไม่บวกไม่หาอะไรเลยแถมกูเป็นคนจ่ายกลางด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเอาจริงๆคือกูมีความอัดอั้นในชีวิตมามากมายนะครับวันนี้เป็นหนึ่งในวันที่ fail มากๆในชีวิตเลยนะครับแถมวันนี้เป็นไม่กี่วันด้วยครับที่กูตกอังกฤษทุกคนปกติกูเก่งอังกฤษนะเว้ยวันนี้กูตกอังกฤษกูท้อ ทั้งการงานทั้งเกมวันนี้ผมไม่รอดสักทีเลยอ่ะทุกคน นะแต่ถ้าหากว่ายังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าอย่าลืม donate อะไรกันมาก็ดีนะครับ อย่างน้อยก็แบบคนละนิดคนละหน่อยนะครับและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์หรือว่า donate มาก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆโปรโมชั่นเนี่ยผมใช้ Gmail คนละ Gmail กันนะครับ ฉะนั้นผมจึงไม่ได้อ่านคอมเมนต์มากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้า donate มาเนี่ยผมจะเห็นชัดเจนมากกว่านะครับแล้วก็ donate ใส่มาตรงข้อความนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับในวิดีโอหน้าๆ ID นี้ก็คิดก่อนแล้วกันครับว่าจะขายหรือว่าจะเล่นนะ นะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน